ก็ทักทายสบายดีเด้อสบายดีและสวัสดีทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็พอกันตอนแรงแรงแฮงอะไรทุกคน คอยังบ่ได้ดีขึ้นเนาะแฮง รู้สึกว่ามื้อนี้หนักกว่า วานนี้เด้ กำลังอันนี้ยา แต่สิกวดนี่เนาะบ่มีกวดน้ำสะอาดใส่กวดน้ำโออิชิ หากันกินข้าวกินนี่ กินข้าวมื้อละคาบแล้วทุกคน คอนี่มันมันฮ้อน แล้วก็มันคล้ายๆฮ้อนแล้วมันแบบมันแห้งหั้นนะ คอแห้ง น้ำลายนี่ก็ปวกปวกแต่มันฮ้อนคือคอแห้ง ฮ้อนเลยตอนนี้น้ำลายก็ นี่ก็เต็กกับเมื่อวานนี่ ต้มน้ำฮ้อนกินเมื่อคืน เว้ยปานสัตว์ เกียงตูด แบบว่าตอนดึกๆคุณนะทุกคน ตอนดึกๆแล้วมันสิอากาศเย็นนะนะมันสิจังไดวะ มันสิ มันสิเจ็บ เจ็บแฮงกลางเว้นนะพออยู่ อันนี้กันมันฮ้อน เป็นเราเป็นเราขึ้น แต่ในเลือกนะหยุบแล้วเทิงนะเทิงเพดานที่เขาว่าเมื่อวานนี่นะ หยุบน้อยหนึ่งแล้ว แต่ ยังในคอ ในคอนี่มันยังหนักอยู่ หากินข้าวกินนี่ซื้อข้าวเจ้ามาหุงเนาะ กินข้าวเจ้ากับทอดไข่ไม่เรากิน คือน้ำลายมันทรมาน โอ้ฮ้อนฮ้อนแห้งตอนนี้กะบดีขึ้น สุดเลยตอนนี้ฮ้อนเลย ซื้อยาแล้วเนาะ ทุกยาอยู่ข้างนอกดิ แซ่ ยังบ่ทันละลายหมด ข้าวหากะยายังบ่ทันได้กินยายังแซ่ให้มันละลายอยู่ เพิ่นให้กินห้าเม็ดบ่ฮู้ว่าใส่น้ำน้อยน้ำหลายเท่าใดเราใส่ปานนี้น้ำยาห้าเม็ด เนาะยาห้าเม็ด ตอนนี้มันฮ้อนนี่หลายกว่ามันฮ้อนก็มันเจ็บมันฮ้อนคือ คล้ายๆคือถึกไฟไหม้นี่นะมันฮ้อนมันแสบมันฮ้อน ซื้อยา แล้วก็ใส่ ยางไม้กลืนยางไม้กินสองเทื่อ เช้านี้ พอคืนนี่ นอนยากมันฮ้อนมันเจ็บ อันนี้ก็แบบว่าอากาศเย็นจังหน่อยนะกลางเว้นนะพออยู่ธรรมดา อันนี้ก็มื้อเช้านึงบ่ได้กินข้าวตอนเที่ยงก็ บ่ได้กิน หากินตอนแลง อยากข้าวจนเซ็น กินบ่ได้ทุกคนมันเจ็บ เศร้าแล้วบ่เคยเป็นมันจักเทื่อ ครั้งแรกในชีวิตแต่เก่านี่เป็นตามนอกตามในธรรมดากินนะก็เจ็บอยู่แต่อดได้นะแต่อยู่นี่มันอยู่ลำคอ แบบมันหะลงได้เขากินหยังกันเนาะ เจ็บแห้งคล้ายๆคือจะว่าเต็มหมดเลยน้ำลำคอมันร้อนตอนนี้นะ ร้อนขึ้นมา เลยเปิดภาพตอนค่ำๆหาคือกินข้าวแล้วทุกคนหากระหุงข้าวแล้ว สีข้าวมาก็ค่ำละ ไปซื้อยาลืมสองลบซื้อข้าว ตอนนี้ได้ ทรมานไม่เคยเป็น กินลูกละ กินข้าวกินข้าว เจ้า ซื้อข้าวเจ้าแสนห้า ถุงที่แบบเบาเตียงเคยเอามาให้แต่เก่าฮันเด เป็นสอบนะสอบน้อยนะ สอบแสนห้าสอบห้าโลนะทุกคน นะ มันก็เอียงเอายาปลายปากแต่ที่เขาเป็นรุ่นก่อนนะเด้ มันเป็นรุ่นก่อนมันเป็นในนอกนะใส่ได้แต่นี่ ใส่ ใส่เทิงเพดานเมื่อคืนใส่ได้อย่างห้าเสร็จออกซะ อืม อันนี้มันก็นะ จนเป็นไงใส่อย่างอยากหักแต่มันอยู่ตะคอพี่บ่ นะ หอนเป็นเราเป็นเราขึ้นมา เออ น้ำลายจากมาทางไหน น้ำลายอึดบ่อยาก บ่หมด บ่เปื่อยมันรู้ว่าเฮาใส่น้ำหน่อยบ่ทุกคน หมอก็บ่ได้บอกเนาะว่าใส่น้ำเท่านั้นเท่านี้ กินมัน สีมือเรื่องเสียน้ำดองได้ยันเฮาห้าง ขอโทษนำ ยันห้างเอานะ มื้อเว้นนี่บัดกินแบบเป็นเม็ดเปิ้นให้กินแส ข้างละห้าเม็ดตอนนี้เลยแสให้มันผ่าลงนะ เสียน้ำไว้ลง หลายคน มันจะอิ่มน้ำ ซื้อมาสองถุง บ่ได้แพงหรอกถุงละสามพันกีบ หัวมีจักเม็ดกินสองรอบนี่แหละ โอ้โหรสชาติเป็นอะไรได้กินตัวนี้นะ แต่กินแบบเป็นเม็ดนะกะ กินมันก็ แห้งอยู่ เอาเช็ดกันโยกก่อนท่านจังสิอื่น
แบบหมด
มันอยากคิ้วๆแต่บ่ขม คิ้วเลยอยากฮาก กินน้ำร้อนนะแบบว่ากินน้ำร้อนเรากินนะมันก็ย้านอยู่แต่เราอยากกิน ถ้าเบิ่งทุกคนมื้ออื่นมันสิเป็นจั่งใด มื้อส่ำนี้ มันร้อนตอนนั้นแหละ ร้อนแต่ไหน ร้อนขึ้นเป็นราวเป็นราวแบบคล้ายๆเราคือแสบโหกอะนะ ต้นกล้าก็บ่ได้มามื้อนี้แต่ว่านอนบ่ยินเสียงเลยยังนอนที่ทากินพอดีอีก ตอนดึกที่ใส่น้ำแล้วอีกมันยังเปื่อยบ่หมด ลืมถามว่ากินจักคาบบ่ได้ถามฮอดหมอ แต่เราเพิ่นให้กินครั้งละห้าเม็ดหั้นนะบ่รู้ว่ากินจักคาบเราก็ห้าเม็ดตัวนี้เราก็เฮ็ดสองเทื่อยังเหลือน้อยหนึ่งมันเปื่อยบ่หมดหั้นนะ ไว้ตอนดึกพอดีเราลุกมากินอีกเพราะว่าดึกผู้มันเจ็บ อากาศเย็นๆพุ่นนะ มันอยากฮาก โอ้ ทรมานบ่เคยเป็นจักเทื่อ ยังขุ่น ของมันเปื่อยยังบ่หมด ตอนนี้อยู่ในห้องเลยแบบเรียวๆเลย เขาก็ยา พอเช้านี่คือสิมีแฮงทุกคนทรมานที่สุดเลย เป็นแบบวังเราบ่เห็นหั้นนะบ่เห็นมันเป็นตุ่มน้อยตุ่มใหญ่หั้นใด เป็นน้อยเป็นหลายหั้นนะเป็นแถวปากยังว่าเราเห็นแต่อยู่ในเราบ่เห็น มีแต่ส่งความเจ็บออกมาซื่อบ่เห็นว่าเป็นจั่งใดหั้นนะ เอิ้นน้ำลายมันเจ็บสุด บ่เคยเป็น เคยเป็นมาก่อน ร้อนร้อนเสบโหก นี่แหละทุกคนเลยสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละเนาะขอตัวจบคลิป เดี๋ยวไว้ฝากติดตามในเด้อทุกคนว่ามื้ออื่นเราสิเป็นจั่งใดนะไว้คลิปหน้าทุกคนถ้าทางเราว่าผิดแม่นประการใดบ่สมมาพาควรอันใดก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่ เอฟ ซี หลายๆเด้อเนาะทุกคนนี่เฮากินมื้อนี้เป็นมื้อแรกว่าสิเป็นจั่งใดสิไข้ขึ้นหรือว่าสิแย่ลงมื้ออื่นเนาะฝากติดตามกันเด้อ ที่มื้ออื่นให้เบิ่งซองมัน เป็นซองแนวใดเดี๋ยวไว้พอกันคลิปหน้าทุกคนสิขอกล่าวคำว่าสบายดีเจอกันคลิปหน้าไปแล้ว